สวัสดีครับนี่คือสุระเทพเตาหมุนนะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวเตาหมุนขนาด 10 หัวหมุนนะครับผมแยกซ้ายขวานะครับผมสามารถหมุนได้ครั้งละ 10 ตัวนะครับผมจะมี 2 มอเตอร์ 2 ตัวควบคุมนะครับผมจะแยกกันนะครับผม วันนี้ ดูด้านหน้านะครับผม สวยๆครับผมหมุนช้าๆครับผมไม่หมุนเร็วพอดีพอดีครับ ไม้ไม่สั่นนะครับผม หมุนพอดีสวยๆครับ จะมี 2 มอเตอร์นะครับผมจะสามารถ ปิดด้านซ้ายหรือเปิดซ้ายเปิดขวาก็ได้นะครับผม ครับ เปิดได้ทั้งสองทางครับข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งเปิดก็ได้นะครับผม หรือเปิดพร้อมกันก็ได้ครับผม สวยๆครับผม ส่วน ด้าน หลังนะครับผมจะมีแรปเตอร์นะครับแรปเตอร์2ตัวนะครับผมจะแยกซ้ายแยกขวาคนละเครื่องเลยนะครับผมไม่ได้ใช้มอเตอร์หรือเครื่องเดียวกันนะครับผม จะแยก2เครื่องนะครับผม ครับ2แรปเตอร์นะครับผม2แรปเตอร์2ตัวให้ เพราะว่าจะไม่เอาแรปเตอร์ตัวเดียวเพราะว่า มันจะแย่งไฟกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังนะครับผมอันนี้คือที่ปิดเปิดนะครับ ครับเสียบได้ครับสวยๆครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมสุระเทพเตาหมุนนะครับ